ฟิล์มมาพลิกไข่ให้แม่แหน่ลูก เออ อยู่เฮือนนี่ล่ะ กำลังทอดไข่ให้ลูกกินอยู่ โทรมาหยัง อ๋อ ชวนไปคารวะมื้ออื่นบ่ เอ้ย มื้อนี้ทอดไข่ดาวให้ลูกกันนะ ทอดไข่แซ่บๆ เอ้า โทรศัพท์ดัง ผู้ใดล่ะโทรมา ฮัลโหล ว่าจั่งใด ฟิล์มมาพลิกไข่ให้แม่แหน่ลูก เออ อยู่เฮือนนี่ล่ะ กำลังทอดไข่ให้ลูกกินอยู่ โทรมาหยัง ชวนไปคารวะมื้ออื่นบ่ ไปอยู่ ไปอยู่ ตอนนี้กำลังสิทอดไข่ดาว เออ โทรมาพอดี รับพอดีนั่นล่ะ ก็เลย ฮะ บอกลูกพลิกไข่ โอ้ย มันบ่แม่นพริกแบบนี้ แม่หมายถึงพริกไข่ดาว โอ้ ตายแล้ว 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 บัดนี้ไข่ข่อยอยู่ไสบัดนี้ โอ้ย ใส่ละไข่ โอ้ ไข่อยู่พี้ โอ้ มันใส่บ่ถืก โอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ แม่ข้ารับโทรศัพท์บอกให้ลูกว่าพลิกไข่ให้แม่แน่ พลิกเบิดกระทะ โอ้ย ลูกเฮียนใดเป็นคือเฮียนข่อยบ่พี่น้อง บาดนี้ อันนี้ก็น่าสิกินกับหยังบาดนี้ กินอยู่บ่นี่ เอาเองก็บ่กินแต่ของพริก โอ้ย เดี๋ยวมันสิทอดใหม่ โอ้ยเนาะ อันนี้ก็โทรมาหยังก่อน ไหว